สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสู้ขู่สู้คนนะครับพบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับผม ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาเข้าช่วงสู่การ บำรุงซ่อมบำรุงรักษานะครับ อุปกรณ์ดักกุ้งของเฮานะครับ ผมอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ ผมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมุ้งของเฮานะครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้ไปดักมาประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนตกพายุเข้านะครับก็สภาพอากาศบ่แน่นอนเฮาก็เลยหยุดการดักไปซะก่อนนะครับ ผม ซึ่งมันเสี่ยงต่อการ มันเกิดอันตรายได้นะครับน้ำมันก็ขึ้นน้ำช่วงนี้นะครับ ผมพี่น้องโอเค เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากเฮาเอาขึ้นจากน้ำแล้วเอามาเก็บไว้นะครับ มันสิมีสนิมจับนำข้อต่อครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมา พาพี่น้องนะครับ มาทำความ สะอาดมันแหน่แล้วก็ซ่อมแซมทำนุบำรุงมันนะครับ เพื่อที่สิบ่ให้มันร้างนะครับ เพราะว่าหั้นเกิดสนิมนำข้อต่อนี่บ่ดนเนาะครับ มันก็สิเปราะแล้วมันก็สิพังนะครับ ผมมื้อนี้เราก็สิมีตัวช่วยนะครับ นี่ก็เป็น น้ำมันเขาเอิ้นว่าน้ำมันอเนกประสงค์นะครับเนาะนี่ครับหรือว่า ภาษาสินค้าเขาเอิ้นว่าโซแน็กครับพี่น้อง นี่ครับ ใช้ดีครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มันใช้เกี่ยวกับข้อต่อนะครับ นี่ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นโลหะเนาะ โอเค เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาฉีดเข้าไปใน ข้อต่อของเราเนื่องจากมันเป็นสนิมหลายครับพี่น้อง นี่พอแต่เอาขึ้นได้ 2-3 มื้อมันก็เริ่มเป็นนะครับ นี่เพราะว่ามัน ถูกแดดก็บ่ได้เนาะนี่เดี๋ยวเราสิฉีดเข้าไปทีละหม้องทีละหม้องนำครับพี่น้อง ฉีดแล้วก็ทำการโยกนะครับ ให้มันแล่นนะครับ ฉีดไปทุกข้อ หม้องใดมีข้อต่อฉีดไปเลย หม้องใดมีน็อตนะครับ มันสิมีหมุดนำ หมุดปักแต่ละหม้อง ฉีดไปเลยครับบ่ต้องย้านมันเปลืองครับ ก็บ่ต้องฉีดหลายล่ะครับพี่น้อง นี่ครับครบทุกด้านแล้วก็เริ่มเฮ็ดจั่งซี้นะครับพี่น้อง นี่ยามกางมันจั่งสิบ่ติดนะครับเดี๋ยวคันเราบ่ฉีดเวลาเราไปกางมันสิล็อกนะครับ เนื่องจากว่าสนิมไปตันมันจั่งซี้นะครับพี่น้อง นี่มันก็สิกางง่ายครับพี่น้องดึงง่ายเห็นบ่ครับ นี่เราสิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเรามี6อันเราก็สิเฮ็ด6อันนะครับพี่น้อง นี่ ตอนที่มัน บ่ทันได้ใส่โซแน็กนะครับมันก็ยังอยากกางยากอยู่ยังสิเป็นติดๆอยู่ครับพี่น้องอันนี้พอถ้าเราใส่โซแน็กแล้วนะครับหรือว่าใส่น้ำมันแล้วนี่ก็สิกางง่ายมันสิแล่นลื่นนะครับพี่น้อง ขวดนี้ก็อยู่ราคาประมาณ195บาทนะครับตอนมันสิมีป๋องเล็กกว่านี้ครับป๋องเล็กก็ประมาณป๋องละ100นะครับพี่น้อง อันนี้มันสิกัดสนิมนำนะครับ มันสิกัดสนิมออกนำ แล้วมันก็สิเคลือบเหล็กของเราบ่ให้สนิมขึ้น นี่ครับ ฉีดไปฉีดไปเลย อู้ นี่ครบทุกด้านแล้วเราก็โยกบัดทีนี้ นี่ โยกให้น้ำมันมันแล่น นะครับ เฮ็ดไปทุกอันแล้วครับพี่น้องเอาเดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมมาให้เบิ่งใกล้ๆ ครับยับเข้ามาบัดทีนี้โอ้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ อันต่อไปครับนี่ สังเกตเบิ่งมันสิเป็นสนิมนะครับเนาะนี่เนาะ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นสนิมนำหมู่นี่ เป็นสนิมดังนั้นเราก็ต้องทำการ ฉีดนะครับ เขย่ากระป๋องจักหน่อย เชื่อล่ะ นี่ ฉีดเข้าไป ทุกทาง แล้วก็โยกครับ นี่ครับแล้วก็โยกนะพี่น้อง ฉีดฉีดฉีด นี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็โยกครับ นี่เฮ็ดทุกอันครับพี่น้องให้มัน ลื่นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในการดูแลรักษามุ้งของเรา นะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำครับผม สำหรับช่องตั๊กกี้ เซียนกุ้งมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีอิหยัง สิมา แนะนำพี่น้องก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆครับเพื่อที่ เราสิดูแลรักษาอุปกรณ์ดักกุ้งของเราให้อยู่นำเราให้ใช้งานได้โดนๆให้คุ้มที่สุดนะครับพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมหากพี่น้องอยากเบิ่งคลิปอิหยังเพิ่มเติมนะครับ คลิปบ่ว่าสิเป็นการทดลองดักกุ้งด้วยอันนั้นอันนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากให้เรา เฮ็ดอิหยังให้เบิ่งก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับเจิดๆไปแล้วครับ